หมิ่นประมาทนะไม่ระบุชื่อทำไมถึงติดคุกได้ กรณีที่คุณไปด่าเขานะหรือโพสต์ประจานหรือไปไลฟ์สด ไม่ว่าใน YouTube TikTok หรือช่องทางต่างๆ ที่เป็นสื่อออนไลน์ แล้วตัวโจทก์สามารถนำสืบได้ว่า สิ่งที่คุณกำลังด่าที่ประจานถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังนั้นน่ะมันคือผมมันคือตัวโจทก์มันคือผู้เสียหาย บริบทคำพูดนะคอมเมนต์ต่างๆ ที่คนอื่นเขามาคอมเมนต์นะใต้ไลฟ์สด ใต้คอนเทนต์ต่างๆของคุณน่ะพวกนี้ถ้าโจทก์เขาสามารถนำสืบได้ว่า บุคคลที่คุณกำลังด่าประจานหมิ่นประมาทเนี่ยมันคือผู้เสียหายมันคือตัวผมเนี่ย แบบนี้นะครับ เป็นคดีอาญานะถ้าเป็นครั้งแรกนะครับถูกฟ้องครั้งแรกเนี่ย ถ้าเป็นกรณีที่ว่าไม่ร้ายแรงไม่เสียหายมาก มีโอกาสที่ศาลท่านจะรอ แต่ถ้าคุณด่าเขาหลายวันหลายครั้งติดต่อกันเนี่ยหลายครั้งหลายกรรมนะเขาเรียกว่าหลายกรรม แบบนี้มีโอกาสติดคุกนะครับไม่รอลงอาญานะฝากเอาไว้ด้วยนะครับไม่ใช่เรื่องสนุกปากนะครับไปด่าคนอื่นเขาเสียหายนะ